สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วตอนที่ 2 แล้วนะครับสำหรับคลิปที่ 2 ของวิชา CMT 242 นะครับ Social Network Concept and Practice นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะพูดถึงหัวข้อของเรื่องการแสดงเพจนะครับ การแสดงเพจหรือการให้เพจเราเนี่ยปรากฏอยู่นะครับ เป็นอย่างไรทำไมเราถึงต้องเรียนเกี่ยวกับการแสดงเพจครับ ครับสำหรับเรื่องของการแสดงเพจนั้น นะครับ หากเราต้องการหยุดพักการทำเพจหรืออยากเลิกทำเพจ นะครับ การ ใช้หัวข้อเรื่องของการแสดงเพจนี้จะทำให้เราสามารถนะครับหยุดพักได้โดยที่ไม่ต้องลบเพจทิ้งไปนะครับ มีหลายครั้งที่บางคนยกเลิกทำเพจนะครับหรือไม่ก็ปล่อยเพจร้างไปเลยก็มีนะครับนะหรือไม่ก็ลบ Account ของเพจไปอันนั้นก็ทำได้นะครับแต่ว่าการแสดงเพจเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเก็บเพจไว้ นะครับและหากวันหนึ่งอยากกลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งเราก็สามารถเปิดได้นะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าทำอย่างไรนะครับ ครับสำหรับการแสดงเพจนะครับก็อย่างที่เห็นในตอนนี้นะครับ นะเรายังคงมาอยู่ที่เมนูการตั้งค่านะครับในส่วนของเมนูการตั้งค่านะครับเมื่อเราคลิกไปเนี่ยนะครับแถบขวามือนะครับยังอยู่ในหัวข้อทั่วไปเหมือนกับคลิปก่อนเลยนะครับการแสดงเพจเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเราสามารถที่จะหยุดพักได้นะครับอันนี้แนะนำนะครับสำหรับคนที่มีเพจที่ดีอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่ารู้สึกเหนื่อยกับการทำเพจก็สามารถมาหยุดพักตรงนี้ได้นะครับโดยที่เราก็เลือกนะครับเลิกการเผยแพร่เพจแล้วก็บันทึกเพียงเท่านี้เองเพจเราก็จะหยุดการเผยแพร่โพสต์ต่างๆซึ่งเราเองอาจจะ เก็บตัวหรือไปคิดคอนเทนต์ทำก่อนระหว่างนั้นก็ได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยหัวข้อนี้ก็สั้นๆนะครับง่ายๆและเมื่อเราพร้อมกลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งเราก็ค่อยมากดเผยแพร่เพจแล้วก็บันทึกเพียงเท่านี้เราก็จะกลับมาสู่โลกออนไลน์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนทดลองทำดูนะครับนะแต่ว่าไม่ต้องทดลองเลิกเผยแพร่นะครับเพราะวิชาเรายังต้องใช้ เพจไปตลอดจนสิ้นเทอมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อเป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่ต้องการหยุดพักทำเพจสัก ครู่หนึ่งนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ไวรัสโควิดระบาดนะครับก็พยายามอยู่บ้านนะครับหากิจกรรมอะไรที่ทำอยู่บ้านออกกำลังกายอยู่บ้านนะครับนะหรือดูซีรีส์อยู่บ้านก็ได้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ